สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike World 1แหล่งรวมข้อมูลจักรยานยนต์ทั้งรุ่นใหม่ล่าสุดและรุ่นในตำนาน เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์จากทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นสเปคราคาและความคุ้มค่าที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Honda ที่กำลังได้รับความสนใจจากผู้ที่ชื่นชอบสายคลาสสิกและสไตล์สแครมเบลออย่างมาก นั่นก็คือ 2025 Honda CL500 รถที่มาพร้อมดีไซน์วินเทจผสมความทันสมัย ขี่ง่ายใช้งานได้หลากหลาย และยังมีราคาที่จับต้องได้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกันแบบละเอียดยิบทั้งดีไซน์ ขุมพลังสมรรถนะเทคโนโลยีความปลอดภัยและแน่นอนราคาที่วางจำหน่ายในประเทศไทย Honda CL500 เป็นมอเตอร์ไซค์ในสไตล์สแครมเบลอที่ได้รับแรงบันดาลใจจากกลุ่มคลาสสิกของ Honda ในอดีตโดยเฉพาะ CL72 และ CL77 ที่โด่งดังในยุค 60 S และ 70 S ซึ่งในปี 2025 Honda ได้หยิบเอาความคลาสสิกนั้นมาผสมผสานเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้ CL500 กลายเป็นรถที่เหมาะกับทั้งผู้ขับขี่มือใหม่และสายขี่มากประสบการณ์ที่ต้องการความเท่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดีไซน์ของ CL500 มาในแนวสแครมเบลอที่โดดเด่นด้วยท่อไอเสียยกสูงที่อยู่ด้านข้างตัวรถ ล้อแบบซี่ลวดสุดคลาสสิกบังโคลนหน้าทรงสูงและไฟหน้าทรงกลมแบบเลดที่ให้ทั้งความวินเทจและความทันสมัยไปพร้อมกัน ตัวถังน้ำมันมีความโค้งมนในแบบเรโทร ความจุอยู่ที่ 12 ลิตรพร้อมการออกแบบกราฟิกที่เรียบง่ายแต่ดูดี ให้ความรู้สึกเท่แบบดิบๆ ในด้านเครื่องยนต์ Honda CL500 ใช้เครื่องยนต์แบบ 2 สูบเรียงขนาด 471 cc 4 จังหวะ DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำซึ่งเป็นเครื่องยนต์เดียวกับที่ใช้ใน Rebel 500 และ CB500F ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและการบำรุงรักษาง่าย ให้กำลังสูงสุดประมาณ 46.6 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 43 นิวตันเมตรที่ 6,250 รอบต่อนาทีระบบเกียร์ 6 สปีดมาพร้อมระบบ Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหล ลดแรงกระชากเวลาเชนเกียร์ลงช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากขึ้น CL500 ถูกออกแบบมาให้ขี่ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในเมืองบนถนนลูกรังหรือแม้แต่ทางออฟโรดเบาๆ ด้วยความสูงเบาะที่ 790 มิลลิเมตรทำให้สามารถขี่ได้ง่าย แม้สำหรับผู้ขับขี่ที่มีรูปร่างเล็ก โครงรถใช้เฟรมแบบ diamond frame ที่แข็งแรงและน้ำหนักเบามีน้ำหนักตัวรถเพียงประมาณ 191 กิโลกรัม รวมของเหลว ซึ่งถือว่าเบาและควบคุมง่ายมากเมื่อเทียบกับมอเตอร์ไซค์ระดับกลางทั่วไป ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้คแบบ telescopic ขนาด 41 มิลลิเมตรระยะยุบที่มากพอให้การซับแรงได้ดี ส่วนด้านหลังเป็นโช้คคู่ที่สามารถปรับค่า preload ได้ ช่วยให้สามารถปรับแต่งตามสภาพถนนหรือการบรรทุกสัมภาระ ล้อหน้าและหลังเป็นล้อซี่ลวดขนาด 19 นิ้วและ 17 นิ้วตามลำดับยางแบบ Dual Purpose ที่สามารถใช้งานได้ทั้งบนถนนและทางลูกรัง ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ ABS แบบ 2 ช่องสัญญาณเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการเบรกบนถนนลื่นหรือในสถานการณ์ฉุกเฉิน และยังมาพร้อมระบบ HSTC หรือ Honda Selectable Torque Control ซึ่งเป็นระบบควบคุมแรงบิดเพื่อป้องกันล้อหมุนฟรี โดยผู้ขับขี่สามารถเลือกเปิดหรือปิดระบบนี้ได้ตามต้องการ ไฟส่องสว่างทั้งหมดของ CL500 เป็นแบบ LED ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายหรือไฟเลี้ยวทำให้ได้แสงสว่างคมชัดและประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น เรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอล LCD ขนาดกระทัดรัดแสดงข้อมูลพื้นฐานครบถ้วนทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์ระยะทางน้ำมันเชื้อเพลิงและไฟเตือนต่างๆ ท่านั่งในการขับขี่ของ CL500 ออกแบบมาให้สบายในระยะทางไกลเบาะนั่งเป็นแบบ 2 ตอนแยกผู้ขี่และผู้ซ้อน เบาะกว้างและนุ่มพอสมควรทำให้เหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองและเดินทางท่องเที่ยว ตัวแฮนด์บาร์กว้างและยกสูงทำให้ท่าทางขับขี่อยู่ในท่าตรง ผ่อนคลายไม่เมื่อยล้าง่ายในขณะขับขี่นานๆ นอกจากนี้ Honda ยังให้ความสำคัญกับการตกแต่งและการปรับแต่งรถ โดย CL500 มีอุปกรณ์ตกแต่งจากศูนย์ให้เลือกหลายรายการ เช่นชุด crash bar ชุดบังลมหน้าเบาะแต่ง subframe ท้ายสำหรับบรรทุกของรวมไปถึงชุดไฟเสริมสำหรับการขับขี่ในยามค่ำคืน เรียกได้ว่าเป็นรถที่สามารถปรับแต่งให้เข้ากับสไตล์การขี่ของผู้ขับขี่ได้อย่างอิสระ สำหรับสีสันของ CL500 รุ่นปี 2025 จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีได้แก่สีดำด้าน Matte Gunpowder Black Metallic ที่ให้ลุคดุดันสีเขียวด้าน Matte Laurel Green Metallic ที่ดูเป็นแนวผจญภัยและสีฟ้าอมเทา Candy Caribbean Blue Sea ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ราคาจำหน่ายของ 2025 Honda CL500 ในประเทศไทยณ ปัจจุบัน อัปเดตต้นปี 2568 จะอยู่ที่ประมาณ 224,900 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ 2 สูบที่เชื่อถือได้ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ต่างๆ และดีไซน์ที่โดดเด่นสไตล์สแครมเบลอแท้ๆ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์สไตล์วินเทจ แต่ต้องการความทันสมัยในเรื่องเทคโนโลยีและการใช้งานจริง CL500 น่าจะเป็นคำตอบที่น่าสนใจอย่างยิ่ง อีกทั้งยังเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มต้นขี่บิ๊กไบค์ด้วยกำลังเครื่องยนต์ที่ไม่แรงจนเกินไป และมีฟีเจอร์ช่วยเหลือให้ขี่ง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น Honda CL500 จึงเป็นรถที่อยู่ตรงกลางระหว่างความสนุกในการขับขี่ ความเท่ของดีไซน์และการใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ตอบโจทย์ทั้งสายเดินทางท่องเที่ยว สายขี่ลุยเบาๆ หรือแม้แต่คนที่อยากได้รถไว้ขี่ไปทำงานแบบเท่ๆ ก็สามารถใช้งานได้อย่างลงตัว ถ้าคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่ไม่เหมือนใคร มีสไตล์เฉพาะตัวขี่ง่าย และมีราคาที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับ Honda CL500 ปี 2025 คือรถที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยครับ และนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ 2025 Honda CL500 หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Bike World 1เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆก่อนใครแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ